ตรวจปัสสาวะมีโปรตีนหลุดออกมากับปัสสาวะนะคะคืออะไร น้ำตาล 185 ควรกินยาไหมคะ การที่มีโปรตีนหลุดออกมากับปัสสาวะ พร้อมกับการที่เป็นเบาหวานน้ำตาลสูง แสดงว่าเริ่มมีเบาหวานลงไตแล้วนะคะ ปกติแล้วเนี่ยไตของเราเนี่ยจะต้องกรองโปรตีนกลับเข้าร่างกาย โปรตีนจะไม่สามารถผ่านไตลงมาในปัสสาวะได้การที่มันออกมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าไตเนี่ยเริ่มกรองได้ไม่ค่อยดี สาเหตุหลักเลยที่เกี่ยวเนื่องกับเบาหวานเนี่ยเป็นเพราะว่าน้ำตาลในเลือดที่สูง มันไปทำลายเส้นเลือดที่ไต พอเส้นเลือดที่ไตเสียไปเนี่ยการกรองของไตก็ทำได้ไม่มีประสิทธิภาพ แทนที่ปกติแล้วเนี่ยพอมีโปรตีนวิ่งออกมาไตเนี่ยก็จะกันนะคะไม่ให้โปรตีนเนี่ยมันผ่านเส้นเลือดออกไปและลงไปกับปัสสาวะ แต่ทีเนี้ยพอเส้นเลือดมันเสียโปรตีนมันก็หลุดออกมานอกหลอดเลือดมันก็จะผ่านหน่วยไตลงมาที่ปัสสาวะได้ ทีนี้ก็ต้องมาดูค่าการกรองของไตด้วยค่ะว่ามันเริ่มเสื่อมเริ่มเสียหรือยัง ถ้าหากว่าค่าการกรองของไตเนี่ยมันเริ่มเสื่อมเริ่มเสีย แต่ว่ายังอยู่ในระยะที่ 1-3 อยู่ เรายังสามารถดูแลและฟื้นฟูให้เส้นเลือดเนี่ยแข็งแรงขึ้นเหมือนเดิมได้ แล้วค่าไตเนี่ยก็จะลดลงมา การกรองจะดีขึ้นด้วยการทำให้น้ำตาลในเลือดนะคะมันลดลงหมอปอแนะนำให้รีบลดน้ำตาลเลยนะคะด้วยวิธีการ3หัวใจสำคัญที่ทำให้รักษาเบาหวานได้สำเร็จแล้วก็ยั่งยืน ข้อแรกเลยคือเรื่องของการปรับสารอาหาร การทานขนมทานน้ำตาลน้ำหวานอะไรที่เป็นน้ำตาลเนี่ยให้งดให้หมดเลย และข้อ 2 คือการทำ intermittent fasting หรือว่าการปรับทานอาหารให้เป็นมื้อให้มีช่วงอดเนี่ยมันยาวนานกว่าช่วงที่เราทานข้อที่ 3 คือการฝึกออกกำลังแบบ weight training หรือว่าการสร้างกล้ามเนื้อ เพื่อให้การเผาผลาญของเราเนี่ยกลับมาดีเหมือนเดิม สามารถลดน้ำตาลในเลือดลงมาได้เอง ถ้าคุณทำตาม 3 ข้อนี้การทำงานของไตของคุณก็จะดีขึ้น โปรตีนที่มันหลุดออกมากับปัสสาวะเนี่ยค่ะมันก็จะหายไปได้ เพราะว่าไตกลับมากรองได้ดีเหมือนเดิมแล้ว แนะนำให้รีบศึกษาวิธีการที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็รีบปฏิบัติเลยนะคะ
ท่านที่อยากเริ่มต้นรักษาเบาหวานโดยไม่ใช่ยาคลิกชมวิดีโอเพิ่มเติมได้ค่ะ หรือสนใจเข้าคอร์สรักษาเบาหวานกับหมอปอทางออนไลน์ต่อเนื่อง 90 วัน คลิกดูรายละเอียดได้ สมาชิกใหม่อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ เพื่อเบาหวานและสุขภาพกับหมอปอนะคะ